สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาฝึกเขียนอักษรภาษาอังกฤษ ตัว P ถึงตัว T และไปเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆกันเลยนะคะ เรามาเริ่มเขียน Big P กันนะคะ หรือ P ตัวใหญ่นะคะเด็กๆ ลากเส้นตรงจากบนลงล่าง และโค้งเส้นติดกับเส้นตรงนะคะ ส่วนบนนะคะ ต่อไป small p หรือว่า p ตัวเล็ก ก็ลากเส้นตรงในส่วนครึ่งบรรทัดล่างนะคะ และโค้งเส้นไปติดเหมือนในภาพเลยนะคะเด็กๆ และต่อไปไปเรียนรู้คำศัพท์ตัว P กันค่ะ
Pillow.
Pilot.
Pilot.
Pilot. Pineapple.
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 เด็กๆ คะ ต่อไปมาเขียนตัว Q ค่ะ เด็กๆ เห็น Big Q ไหมคะ เริ่มจากวงกลมให้เส้นติดกันก่อนนะคะ แล้วลากเฉียงออกมาค่ะ ต่อไป small q นะคะ โค้งเส้นในส่วนบรรทัดล่างนะคะ เป็นตัว C แล้วก็ลากเส้นตรงจากบนลงล่าง จะงอเส้นหรือไม่งอเส้นก็ได้ค่ะ ข้างล่างนะคะ ไปเรียนรู้คำศัพท์ตัว Q กันค่ะ
Quack.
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 Quarter.
Quarter.
Queen. Queen.
Queen.
Quick.
Quick.
ต่อไปนะคะเด็กๆ Big R นะคะ ลากเส้นจากข้างบนลงล่าง แล้วโค้งเส้นในส่วนบรรทัดบน แล้วลากออกมาแบบนี้นะคะ เหมือนในภาพเลยนะคะ ต่อไป small r เด็กๆก็ลากในส่วนล่างครึ่งบรรทัดนะคะ ลากเส้นตรงจากบนลงล่าง และโค้งขึ้นข้างบนเล็กน้อยนะคะ เหมือนในภาพเลยค่ะ ไปเรียนรู้คำศัพท์ตัว R กันเลยค่ะ
Rabbit. Rabbit.
Rabbit.
Rainbow. Rainbow.
Rainforest.
Rainforest. Raining.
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 Big S นะคะเด็กๆ โค้งเส้นจากขวาไปซ้ายนะคะซิกแซกแบบในภาพเลยค่ะเด็กๆ ต่อไป small s ต่างกันตรงที่ small s เขียนบรรทัดล่างในส่วนของครึ่งบรรทัดล่าง แต่ลักษณะการเขียนเหมือน big S ค่ะ แค่ตัวเล็กกว่ากันนะคะ ไปเรียนรู้คำศัพท์ตัว S กันเลยค่ะ
Spoon. Spoon. Sport. Sport.
Sport.
Spring. Spring.
Square. Square.
Big T นะคะ ลากเส้นตรงจากบนลงล่าง แล้วก็ขีดจากซ้ายไปขวาเต็มบรรทัด 2 บรรทัดนะคะ ต่อไป small t ลากเส้นตรงเลยบรรทัดมานิดนึง แล้วขีดตรงเส้นตรงกลางเลยนะคะเด็กๆ ไปเรียนรู้คำศัพท์ตัว T กันเลยค่ะ
Taxi.
Taxi.
Teacher. Teacher. Teddy bear. Teddy bear. Teeth.
Teeth.
เด็กๆคะต่อไปเราไปเขียนลงสมุดพร้อมๆกันเลยค่ะ